มาถึงช่วง Good Choice ของเราในวันนี้นะครับชวนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรกันดีกว่าแต่คุณผู้ชมครับบนโลกใบนี้เนี่ยมีสมุนไพรหลากหลายชนิดเหลือเกินนะครับและเราจะรู้ได้อย่างไรว่าชนิดไหนนะครับที่สามารถที่จะดูแลสุขภาพของเราได้อย่างดีที่สุดวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้คิดค้นแล้วก็วิจัยนำเอาถั่งเช่าเนี่ยนะครับมาสกัดแล้วเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพของคุณขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มนจันทร์เมฆทนนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับคณะวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็มีการนำเอาถั่งเช่าเนี่ยมาวิจัย แล้วก็คิดค้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆเอ่อตัวเองทำวิจัยเกี่ยวกับเชื้อราฆ่าแมลงมา
อ๋อ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเมื่อ เอ่อปี ห้าหก คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็ง เราก็ทราบว่ามีเชื้อเอ่อราฆ่าแมลงตัวหนึ่ง
อืม
ที่ใช้ในเมืองจีนมาพันกว่าปีแล้ว
อืม
ตัวนั้นก็คือถั่งเช่า
อ๋อ
จริงๆมันคือเชื้อราฆ่าแมลงตัวหนึ่งนะคะ
ซึ่งอันอันอันนี้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นศาสตร์ความรู้ที่มีมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันขึ้นในธรรมชาตินะคะ
ครับ
จริงๆถั่งเช่าเนี่ยถ้าเห็นตามนี้นะคะ
อืม
เอ่อในธรรมชาติเนี่ยมันก็คือ ส่วนที่ประกอบไปด้วยสองส่วนคือส่วนของตัวหนอน
ครับ
แล้วก็ส่วนของดอกเห็ดข้างบน
อ๋อตัวหนอนก็คือเนี่ยเนี่ยคล้ายๆตัวหนอนที่เขาเรียกว่าตัวหนอนก็คือ
นี่ นี่คือตัวหนอนจริงๆค่ะ
อ๋อตัวหนอนจริง
ค่ะ ตัวหนอนพวกนี้มันจะอาศัยอยู่ในเขตหนาวนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเล
ๆอ๋อ
สองพัน ถึง สามพัน เมตร
ฮะ
เสร็จแล้วมันจะอาศัยอยู่ในดิน แล้วมันก็จะไปเจอสปอร์
อืม อ
ของถั่งเช่าที่สามารถจะเกาะติดตัวมันแล้วก็แทงเข้าไปในตัวมัน
ืม อืม อืม
ไปใช้ สารในตัวหนอนเป็นอาหาร
ครับ
เสร็จแล้วหนอนเนี่ยเมื่อเริ่มติดโรค
อืม
มันก็จะขาดอากาศหายใจ เพราะว่าเชื้อราเข้าไปอยู่ในตัวมัน มันก็จะหันหัวขึ้น
ครับ อืม
เสร็จแล้วพอถึงฤดูใบไม้ผลิ เส้นใยจะรวมตัวกัน งอกเป็นดอกเห็ดแทงขึ้นมา แล้วก็สร้างสปอร์ชุดใหม่
ครับ
พร้อมจะไปฆ่าตัวหนอนตัวใหม่ได้
อืม
แต่นี้ ในทิเบตเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย คนเขาจะไปหาเขาจะหาช่วงที่เนี่ยค่ะมันจะอยู่เหนือจากพื้นดินขึ้นไปแค่เนี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นของหายาก
ของแพงของดีมากๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ล่ะครับเราสามารถหาได้ที่ไหนยังไงบ้างเอ่ย
เดี๋ยวนี้เราสามารถจะเอาเชื้อราของถั่งเช่าเนี่ยมาเพาะเลี้ยง
อ๋อเอามาเพาะเลี้ยงได้แล้วอืม
นะคะ ค่ะแล้วเสร็จแล้วเรามีไกลกว่านั้นคือเราสกัด
อืม
นะคะ ถั่งเช่าออกมาเป็นสารสกัด
อือหือ
ก็เลยทำให้ ผลิตภัณฑ์ที่เราจดอนุสิทธิบัตรร่วมกับมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการเนี่ยจะดีกว่าในธรรมชาติตรงที่ว่าเราสามารถจะคัดเลือกตั้งแต่อาหาร
ในห้องปฏิบัติการ อื
นะคะ ว่าอาหารเนี่ยจะต้องสะอาด
ม อืม
ปราศจากโลหะหนัก
อืม
หรือสารปนเปื้อน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับในธรรมชาติเนี่ย เอ่อเราจะมีข้อได้เปรียบ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้ว่าปลอดภัยขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราเป็นคนควบคุมดูแลเองทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์แล้วสรรพคุณของสารสกัดจากถั่งเช่าเนี่ยมัน ช่วยอะไรยังไงบ้างครับ
คือเอ่อในถั่งเช่าสกัดเนี่ยนะคะ
อือฮึ
จะมีพระเอกก็คือ cordycepin จริงๆมีนอกจาก cordycepin แล้วก็ยังมีโพลีแซคคาไรด์มีอะดีโนซีนมี ergostérol มีสารอีกหลายอย่าง
ครับ โอ้
แต่ตัวที่เป็นพระเอกคือ cordycepin นะคะทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดก่อนอาหารสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ อ๋อบำรุง ซึ่งจากข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับที่อาจารย์ได้คิดค้นและวิจัยมาก็เอามาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ตรงนี้นั่นเองใช่ไหมครับอาจารย์
อือฮึ ใช่ค่ะ
นี่คือ
นี่คือผลงานจากอนุสิทธิบัตรนะคะ
ครับ
ที่เราจดร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่มาของผลิตภัณฑ์คอดี้ไทย
ครับ
ซึ่งมีอยู่สองสูตร
ครับ
นะคะ ก็คือสูตรผู้ชาย
อืม
เอ่อหลักๆก็คือถั่งเช่าสกัด แล้วก็จะมีกระชายดำเบต้ากลูแคน
อืม ครับ
นะคะเอ่อ ขณะที่ในสูตรผู้หญิง
ผู้หญิง
ค่ะจะมีถั่งเช่าเป็นหลักเหมือนกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีคอลลาเจน
อ๋อ
เพื่อจะเสริม เอ่อ
ผิวพรรณผมเล็บอะไรต่างๆนะฮะ
ผิวพรรณ ใช่ค่ะแล้วก็มีเบต้ากลูแคน
อืม
เอ่อกลูตาไทโอน
โอ้โห
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจะมีสูตรนะให้กับคุณเนี่ยนะครับได้เลือกรับประทานกันเป็นเป็นเป็นแบบไหนฮะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ เป็นแคปซูลค่ะ
เป็นแคปซูลเอาล่ะตอนนี้หลายๆคนที่กำลังดูรายการอยู่
อืม
Goodlife อยากจะมีชีวิตดีดีขึ้น
อือหือ
ด้วยคอดีไทยนี้แล้วครับอาจารย์ครับมีสิทธิพิเศษอะไรมอบให้กับพวกเราบ้างครับ
ค่ะ เอ่อตอนนี้โปรโมชั่นเราก็มีซื้อ สิบ แถม หนึ่ง นะคะ
ซื้อสิบแถมหนึ่ง
สามารถที่จะสะสมยอดได้นะคะ
อ๋อ
คือเวลาที่มาซื้อที่เอ่อบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการเอ่อ
บันทึกนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
วิธีการสั่งซื้อก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง
ครับ
หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า
ครับ
ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด
อืม
นะคะ ก็สามารถติดต่อไปขอปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอะไรก็ได้
ได้หมดเลย
ค่ะ
หนึ่ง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 กล่องเนี่ยหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยทานได้เท่าไหร่ครับอาจารย์
<coughs> ค่ะ ก็ถ้าทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนโอ้
อ่าถ้าทาน ค่ะได้ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนเพราะนั้นถ้าสิบ สิบกล่องใช่ไหมครับ
ค่ะ
สิบกล่องนี้ก็เท่าไหร่ห้าเดือน
ค่ะห้าเดือน
โอ้โหห้าเดือนแล้วแถมด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือสิทธิพิเศษที่มอบให้เลย
ค่ะ แล้วทยอยซื้อได้
ทยอยซื้ออ๋อทยอยซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือสะสมได้ด้วย
ค่ะใช่
สะสมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
สูตรของผู้ชายกับสูตรของผู้ชายคือสีสีแดงนี้
สีแดงใช่ค่ะ
สีแดงแล้วก็สูตรของผู้หญิงก็คือสีน้ำเงิน
อันนี้ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ซื้อฝากกันก็ได้นะเป็นสุขภาพที่ดีที่นำไปแบ่งปันกัน
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวให้อาจารย์ ย้ำสิทธิพิเศษอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับผม
ค่ะช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะคะสะสมยอดได้สิบแถมหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็สนใจเอ่อเข้ามาโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาได้นะคะ
อืม
ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า
ครับ
ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด
ครับ
ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าใครอยากจะสอบถามรายละเอียดก่อน
ใช่ค่ะ
โทรไปปรึกษาได้ก่อนเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันอัตราทานไม่เหมือนกัน
นะครับ นะแต่ฟังมาจากอาจารย์เนี่ยผมว่าเราค่อนข้างมั่นใจได้มากๆเลยเพราะนี่คืองานค้นคว้าแล้วก็งานวิจัย
ค่ะ
นะครับผมที่ร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย
ค่ะ
นะครับที่คณะวิทยาศาสตร์แล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่า เอ่อเราเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการการควบคุมดูแลทุกอย่างเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
อือฮึ
แล้วเราถึงสกัดออกมาเนี่ยเป็นแคปซูลให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้รับประทานกัน
ค่ะแล้วทุกล็อตของการผลิตเราจะต้องวิเคราะห์สาร
อืม
ว่าเรามีแน่นอน
นะครับว่าครบถ้วนที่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 เรามีอยู่ในฉลากนี้นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณนะครับผมอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆทนมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากลับไปที่รายการปกติกันต่อเลยครับ